เหมือนมันจะเรียนแบบนี้นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะคะ
ต้นนั้นสั้นอยู่นะมันได้ตัด
ตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศนะคะออฟฟิศแสงทองฟินแลนด์นะคะ กับทีมงาน costume ของเรานะคะ อยู่กับแม่คิงนะคะพี่น้องคุณ
สวัสดีค่ะ
แม่คิงน้องทีมนะคะ แล้วก็ผู้หนึงอยู่พุ่น ผู้หนึงอยู่พุ่นผู้หนึงไปลากดินอยู่พุ่น นะคะ พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังทำฉากนะคะ พี่น้อง ฉากยังพี่น้องถามเบิ้งนะคะ ซื้อตั๋วครั้งที่19ด้วยพี่น้องเด้อ
ฉาก กล้วยบวชชีค่ะ ตัดอื่นมันหรอก
ฉากอะไรนะ
กล้วยบวชชี แทงลง
เทศกล้วยบวชชีพี่น้อง ทำกล้วยบวชชีนะคะ
ตัดกลางๆเริ่มจากต้น มึงดับมันบ่อนอ่ะ ตัดเพิ่ม
บัวแล้ว
ทุกคนถึงไม่
ฝนจะตกแล้ว เอาขี้ดินไปร่องพื้นก่อนนะ แต่งหน้า อู้มันแดงสินน
อีกไม่ไกลเลยนี่สู
เบิ่งเอาเลยพี่น้องอุ้ยมดแดง มดดำ นะคะ กี่ต้นแล้ว
เปล่า
สามต้นนะคะพี่น้อง
เหมือนมันจะเรียนแบบนี้นะ
แทงรอบ เออไม่อาจมันหลวงมันธรรมชาติ
ลงนอนก้นดินฮอดบาดาลบ่นี่ คือเหนียวคัก
เอาต้นนอดไปใส่เบิร์
นอนอยู่ใส่
อ่ะ3ต้นแล้ว นะคะ มือดำ เดี๋ยวต้นเล็กเนาะ ทำฉากแบบว่า
เอาแม่ปาก
ถึงว่า อันนี้มันปาดขึ้นก็ได้มั้ง
ได้แม่
เพราะมันอันเล็ก
เนี่ยละ
คือว่าต้นใบใหญ่มาใส่หนึ่ง
ฮะ
ต้นใบใหญ่มาใส่ กระถางมันน่ะ
หาที่ร้านนี้ต้นนี้บอก
เอาต้นนี้ก็ได้
รถปีข้างในที
ต้นกล้วยแบบเลิศต้นนี้ดีกว่าแม่ใบมันหลายกว่า
อยู่กับน้องแน็กจมูกน้องแน็กจมูกแดงนะคะ
แน็ก เอาขาบันไดยาวๆนะไปเอาผ้าที่อยู่ข้างบนผ้าที่มันย้อยลงมาก่อน
อ๋อ
เขาเอาเข็มอัน เข็มยังก่อน
เจอแม่เอาใหม่เอาใหม่
ตัวที่อัน นอนตัวที่อันนี้ข้างเอาออกปะ เอาออกเหมือนกัน
หน้าที่แล้ว
จะเอาออกเบิด
อีกที่ ตัวที่ละแต่ละต้น
เราก็จะปลูกต้นกล้วยเอาไปเพาะพันธุ์นะคะ
เอาไปพันเอาไปเพาะพันธุ์
เพราะเอาเวลาว่าง
เพราะว่าบอดบิ๊กกับบอดแพ้วนะเพื่ออยากปลูกต้นกล้วยนะคะกล้วยอย่างนี้ กล้วยไข่
กล้วยด่างจ้าต้นละหมื่น
ต้นละหมื่นกล้วยด่างนะคะเอาสเปรย์มาฉีด
เจอโลดจ้ะ
โอ้ตายแล้วลูก อ้าวเหี้ย
นี่อย่าง ไม่กินไฟฟ้าตัวไงเตี๋ย
รอบ
อยู่แล้วมั้งต้นไม้
อีกนิดนึงค่ะครับพี่ โอเคนะคะพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ รอบที่ 19 นะคะพี่น้อง รอบที่ 19 ตอนนี้ขอเฮ็ดงานก่อนนะคะ ทำงานก่อนนะคะ
ได้สุด ได้สุดบ่
ฮะ
มันคือว่า
รอบที่ 19 นะคะ
อย่าลืมซื้อรอบที่20
อย่าลืมซื้อรอบที่ 20 รอเลยนะคะพี่น้อง
เดี๋ยวไปพักในกันท่าน
คนพักเมื่อยล่ะพี่น้อง
ใช่เนี่ยแล้วว่าสิไปยุ่งจากกันต่อ
ผมฉากกันต่อโอเคไปแล้วนะคะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะ
ก็ต้องใจหลายดอกเนาะซุ่มนี่เนาะ
จ้าเอ
เอาพี่น้อง
อยู่กับทีมงานคอสตูมเหมือนเดิมนะคะพี่น้องมันนีเดเฮดอัน ผู้หนึ่งขุดดิน ผู้หนึ่งฟังกกกล้วยไปแล้วนะครับ เป็นยังไงนะพี่น้องได้เบิ้งมือนี้ งานโชว์นะคะ
เลิศปะคะ
วิธีการเพาะปลูกต้นกล้วยหมอ
<laughs> กล้วยนะคะ กล้วยด่างนะคะต้นละ40,000 50,000นะคะ พี่น้อง
ที่น้องสนใจกับติดต่อจากมาดามจูนเด้อซื้อกล้วย
โอ้ยจะสิเบาอะไรพูดติด
เพิ่นพร้อมสเปรย์แล้วพี่น้องกล้วยด่างเพิ่นสเปรย์สีดเรื่องกล้วยด่าง
ความสนิทวันนี้มาในสาวผมบ๊อบนะคะ แล้วก็หน้ามานะคะ
เอาแม่ไปตัดผมเร็วจัง
อ๋อ แฟนสั่งให้ตัดค่ะ
โอ้ย
แฟนบอกว่าชอบ
พี่น้องเลยว่าแฟนหลายหรือว่าหลาย
ไม่ไม่แม่แฟนชอบเพิ่นบอกว่า
แฟนชอบผมสั้นเหรอ
ชอบเป็นสาวนักเรียน
เออ
สาวนักเรียน
สาวนักเรียนม
ทำไมไม่ตัดรองทรงล่ะ
บอหนูถึงตัดบอตัดกันในรวบผมเสียบคือเกา
แบบว่าน้ำมาเหียนเหียนเตกเตก
เอากระซิบเอาคักแน่แต่ทีม
หน่อย
พี่เอาเนี่ยจังน้อย ใช่
เอาบอกพี่น้องนะเป็นยังไงบ้างกับการโชว์นะคะสองโชว์เบ้า
เออวันนี้เรา
มือนี้บอก
คิดว่าเต็มที่แล้ว
ตื่นเต้น
เต็มที่
เต็มที่สอง
แล้วก็ภูมิใจตรงที่แบบว่า เราจัดฉากเราอะไรแบบว่า ทีมงานหลาย ๆ บางส่วนแบบไอ้บ้าวหรือว่าพี่พวกเขาเจ้าโยกฉากโยกอย่างซอยเฮ้าเนี่ยอีหลีมีความสุขพี่น้องว่าขนฉากคนยังเขาจัดแบบว่า เตรียมพร้อมเต็มที่อีหลีมือนี่นะเอาอีหลี
มันเกิดคำว่าความสามัคคีนะพี่น้องความสามัคคีอีหลี และปกติบอกเขาจะบอกว่าผู้นั้นผู้นี้เอาอันนี้ผู้นั้นผู้นี้เอาอันนี้ แต่วันนี้นะคะ ถือว่าลงตัวลงตัวจริงๆกาจะมีผิดพลาดเนี่ยนะคะ
คือได้มีอันฉากถ่ายรูปเนาะเขาก็สิได้โพสต์บางคนก็ได้โพสต์ไปแล้วว่าเอาคือได้ถ่ายรูปก็มีว่าเขาแบบว่าเขาอัน
มีเทคนิคพิเศษ
ลง มีแบบว่าอันอย่างก็จะเลยอย่างก็วางแผนเนาะวางแผนจนได้ถ่ายรูปแล้ว จัดฉากจัดหยังเร็วเลยจนได้ถ่ายรูปพี่น้อง
เอาสิว่าอีกอย่างหนึ่งการโชว์นะคะ การโชว์แม่นาที่พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ปกติพวกไฟพวกจอนะคะ พวกไอายเข้าเจ้าและเข้าเจ้าว่าถ้าสิโซ่แบบบางสี่ให้บอกไอายล่วงหน้าก่อน ไอ้สันเพิ่นว่า ไฟจังสิเปะแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง
เปะ
มื้อนี้กับเป
แต่ก็บ่เป็นหยังพ่อเฮาเฮ็ดแล้วแบบว่า มันยังไงอ่ะ มันอิ่มน่ะ
เนาะ
นะคะ มันอิ่มมันรอบหน้ารอบวันที่20แล้วพี่น้องโอ้ยรอบครั้งที่วันที่4นะคะ
รอบที่20
รอบที่20นะคะ บัตร100 บาทเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมให้พี่มาไล่ทีมงานคอสตูมนะคะ แม้แต่ช่างนนท์ช่างทีมนะคะ น้องมีกรอบหรือสาวงามล่องทองนะคะ
ไหวล่วงหน้าไปก่อน
แม่ ไม่หนาวหรอ คนอื่นเขาห่มผ้าหมดเลยเนี่ย
ไว้ล่วงหน้าไปก่อน
เขาห่มผ้าหมดเลยแม่จูนไม่หนาวหรอ
แม่จูนไม่เคยหนาวเพราะว่าแม่จูนอยู่เมืองหนาวมาก่อนนะคะ
ไหวล่วงหน้าไปก่อนรอบ20ไหวล่วงหน้า
<laughs> โอเคนะคะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่นะละสิ่งที่พี่น้องได้เห็นนี่ยังผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องนะ โอเคนะคะ ผู้เป็นผีกับเป็นผีคือแต่บอแตงกันยังเป็นผีอยู่
ผู้ใดหลับ
ที่ลี
อ๋อ
อ้าวแกงกันแล้วหนึ่งนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจครั้งนี้รอบที่ 19 ของทีมงานคอสตูมนะคะเฮาบอกขอเพิ่นบอกว่าบอขอ เอ่ยน้ำพนวังซีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากช่องนะคะ ฝากช่องของจูนชาแนลนะคะ แล้วก็ช่องของ
ทีมชาแนล
แล้วก็
สาวงามลงทอง
อีกสักหน่อยก็จะเป็นช่องคอสตูมบ้านนอกนะคะ น้องนนท์นะคะ แล้วก็สร้างแต่งหน้าของพวกเขาน้ำช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ทุกคนแล้วก็ทีมงานคอสตูมของแสงทองฟินแลนด์ทุกคนนะคะ รักพวกเราน้อยๆขอให้รักนานๆนะคะ พี่น้อง ไปแล้วนะคะพี่น้อง ราตรีสวัสดิ์ค่ะ